ของแต่เนี่ยนี่สุดยอด
อ่า
นะ นี่นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ก่อนเดี๋ยวคนจะได้ไปกินเยอะๆไอ้ดังแน่อ้าว นี่โอ้โห สดสดใหม่ใหม่ นะผมชอบเดินทางเช้าๆแล้วมาแวะ ข้างถนนแล้วกินไก่ย่าง ที่สดน่ากินมาก ดูดิ ดูขนาดคนนำนี่ก็น่ากิน
เออ
<laughs> ผ่านมานะครับพิจิตร นะแถวพิจิตรนะพิจิตร ที่นี่ก็เรียกอะไร ฮะ
เนิน
เนินพอ
ตำบลเนิน
เนินปอ
อ๋อเนินปอ
เนินพอหรือเนินปอ
เนินปอ
เนินปอ มาเลยข้างทางมีที่จอดรถ นี่โอ้โห ข้าวเหนียวละล้านไหนดูข้าวเหนียวดิ ป้า ข้าวเหนียวดิ อ่าเอานี่ดูข้าวเหนียวดูข้าวเหนียว นี่กระติบเล็กๆไอ้ยา สองก้อน โอ้โหสุดยอด มา เอา
อ่า
ควันควันควัน
โอ้โหควันนะครับ
ควันออก
อืม
อืม